แมงโก้ ทีวีได้ไปเจอกับบรรดาเหล่าเซเลบและคนดังในงาน Hot Africa Chilies ในร้านเกรฮาวด์ คาเฟ่ สยามเซ็นเตอร์ ที่เขาจัดงานกันแบบเกาะกระแสแอฟริกา fever กับเมนูอาหารรสเผ็ดร้อนแบบแอฟริกันสไตล์ แล้วทำให้ห้ามใจไม่ได้นะคะ ที่จะไปถามพวกเขาและเธอว่า อะไรคือสิ่งแรกที่นึกถึงความเป็นแอฟริกากันบ้าง แล้วฟุตบอลโลกปีนี้ ทีมที่พวกเขาเชียร์คือทีมไหน ฟอร์มการแข่งเป็นอย่างไร ถามพิเศษกับนักฟุตบอลที่ถ้ามีโอกาสแล้ว ใหญ่อมาตย์ช่างภาพยอดฝีมือ จะเลือกจับขึ้นปกแมกกาซีนคือใคร และด้วยเหตุผลอะไรกัน
พูดถึงแอฟริกาเหรอครับก็นึกถึงแบบอื้อหือสัตว์ป่านะครับเห็นไหมครับธีมผมที่ผมใส่เสื้อนี่ก็เหมือนกับว่าบุกเข้ามาสีสันเยอะๆนะครับคนแอฟริกานี่เป็นสีสันมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่นั่นเนี่ยเขาจะมีทุกอย่างเพียบพร้อมอาหารก็มีหลากหลายครับอาหารของคนแอฟริกันแท้ๆอาหารของคนที่เป็นชนผิวขาวที่มาอยู่ที่นั่นโอ้โหหลากหลายที่สุดเลยครับ ตอนนั้นที่เคยไปมาเนี่ยที่ประทับใจคือเจอสิงโตล่าตัว wildebeest นะครับ อื้อหือเห็นเห็นชัดๆเลยคือสิงโตเนี่ยตัวตัวตัวที่เป็นแม่เนี่ยสอนลูกสอนลูกที่เป็นเพิ่งเพิ่งเป็นนางสิงอ่อนๆเนี่ยสอนหัดให้วิ่งไล่ล่ากวาง ล่าไม่ได้ <laughs> ใช่ครับชอบมากเลยครับแล้วเราเรานั่งอยู่บนรถจี๊ปที่เปิดโล่งนะครับเขาห้ามยืนนะครับเพราะถ้ายืนแล้วจะเป็นจุดจุดสนใจของสิงโต ยิ้มตลอดครับเขาบอกว่ายิ้มตลอดเวลาแล้วก็มีมีความสุขคือเวลาไปไหนเนี่ยเขามี พวกวัฒนธรรมเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมเหมือนเหมือนหมู่บ้านชาวเขาบ้านเราเนี่ยครับแต่ที่นั่นเป็นวัฒนธรรมเลอเซดีซึ่งมีชนเผ่าห้าชนเผ่าอย่างเช่นเผ่าซูลูที่เรารู้จักกันดีครับก็สนุกมากเลยครับก็ไปดูเขาเต้นรำทำกินอะไรเงี้ยแล้วไปกินอาหารของเขาเรื่องอาหารอีกแล้วครับไปกินสตูเนื้ออิมพาล่าครับอร่อยมากเลยครับแกงกุลาชนกกระจอกเทศ โอ้โหประทับใจมากสังเกตว่าตาโหลไหมครับนอนดึกทุกคืนเลยครับ <laughs> จริงๆเชียร์ทีมทั่วๆไปครับแต่ถ้าติดใจคือชอบแอบชอบอเมริกาใต้ครับ <laughs> ยังอยู่อยู่อยู่เกือบหมดทุกทีมเลยครับ
ก็ต้องหา Big Five ให้เจอ เพราะว่าเราเจอพวกกวางม้าลายคือเจอทั้งวันน่ะ วันแรกโอเค แต่วันต่อไปเนี่ย มันก็ธรรมดา มันต้องหาเสือดาวหาสิงโตหาอะไรให้ให้ให้เจอ เพราะพวกนี้มันจะเจอยากนะ
และในฐานะช่างภาพมือโปรของเมืองไทย อยากจับนักฟุตบอลคนไหนขึ้นถ่ายปกในคอนเซปต์ไหนดีคะ
เป็นคริสเตียโน โรนัลโดเนี่ยนะ ก็คอนเซปต์ก็คงต้องเป็นแบบว่าต้องโชว์เซ็กซ์ appeal เขาให้มาก ๆ ที่สุด เพราะว่า นักกีฬาเนี่ย มันมีดีตรงที่รูปร่างดี รูปร่างเนี่ยคงคงให้ร้อยหนึ่งแต่ว่าหน้าคงให้เก้าสิบห้า <laughs> น้อยชิ้นนี่ น้อยชิ้น น้อยชิ้น ก็น้อยชิ้นไงกางเกงบอลเนี่ยโอเคยังใช้ได้อยู่แต่ข้างบนก็น้อยชิ้นไป
เราว่าประเทศเขาคงคนก็คงสนุกสนานคล้ายๆประเทศเราอะนึกออกมาคงมีสีสันอะไรอย่างเงี้ยน่าจะสนุก พอๆกับประเทศเราก็น่าลองไป ออกไปบ้างแล้วอะไรแล้วก็อยู่บ้างเออก็หลายทีมอยู่อาร์เจนตินาก็เชียร์อยู่ ต้องการเห็นเดียโก้มาราโดน่าชนะและวิ่งรอบโดยแก้ผ้าด้วย อยากเห็นช็อตนั้นมากว่าทำไหมทำแล้วสภาพเป็นอย่างไร อันอยากเห็นค่ะ
ของกะละแมนี่อาจจะดูเน้นที่ตัวนักฟุตบอลสักหน่อยเป็นธรรมดาเลยค่ะ สาวๆบางคนถึงแม้ว่าจะไม่ถนัดเรื่องบอลนัก แต่บอลโลกที่ สี่ ปีมีครั้งแบบนี้ ถ้าได้มีส่วนร่วมกันบ้างสักนิดสักหน่อยก็เพลินและสนุกไปอีกแบบค่ะ ธนากรชุมทองถ่ายภาพ ดวงใจ สุธาริยลักษณ์ แมงโก้ ทีวี รายงาน